กันหมดนะฮะแต่มันก็ คุณนั่นแหละที่มีค่า
สุดยอด
เมื่อชาวร็อกกับชาวร็อกมาเจอกันเนี่ย เราไม่ต้องซ้อมอะไรกันเยอะมากนะฮะ
ผมชาวรัก
ชาวอะไรนะ
ผมชาวรัก
ชาวรัก
ใช่ ชาวรักทุกคน เห็นไหม
มันยังจะเก็บเล็กเก็บน้อยอยู่นะ แล้วว่ามันผ่าน moment เก็บนั้นมาแล้วเนี่ย
นะว่าไง
โอ้ ยังจะเก็บอยู่นะโอเคอ่ะโอเค
โอเค
นะฮะก็จะบอกว่าชาวร็อกกับชาวร็อกเนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องซ้อมกันเยอะมากเพราะว่าเหมือนใจเราตรงกันอยู่แล้ว
แน่นอน พูดดี
จนบางครั้งทำให้ลืมเนื้อ ไม่ได้ลืมครับเมื่อกี้เนี่ยก็เล่นกับไอ้ไบร์ทเนี่ยแหละแล้วก็เลยลืมหมดเลย
คุณลืมคนแรกเลยนะ
ขอโทษ ครับก็ขอยอมรับนะครับว่าเราจะออกบ้านมาเนี่ยไบร์ทพัฒนาขึ้นเยอะกว่าในบ้านอีกนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านเนี่ยไบร์ทจะไม่ค่อยกล้าออกลีลาอะไรมากๆนะครับแต่ว่าพอผมเห็นวันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไบร์ทเป็นอีกคนหนึ่งที่พัฒนาไปต่อไม่ต่างจากตัวของผมนะผมก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแม้กระทั่ง ออกมาจากบ้านก็ยังทำอยู่นะฮะยังทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ไบร์ทก็ยังทำนะครับ
ผมพัฒนาทุกอย่างฮะโดยพิเศษโดยเฉพาะนี่คือความหล่อ ก้าวกระโดดเลย
ก้าวกระโดดเลย
ใช่
ก้าวกระโดดเลยใช่ไหม
ก้าวกระโดดเลย
แล้วไบร์ทอยากจะโดดลงไปอยู่ข้างล่างไหม รู้มันรักษายากหลุมบนหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ยิงเลเซอร์ครั้งเดียวหายนะเข้าใจไหม
เฮ้ยแต่พัฒนาแล้วนะนี่คือยังไงฮะเอาแป้งทับเข้าไปเลย
พี่ว่าถ้าพี่พูดเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยอาจจะมีคนได้ใส่แว่นกลับบ้านก็ได้ โอ้ย
เราเล่นพี่ซัน
ก็ อย่างนี้ครับเราสองคนนะครับก็จะแซวๆมาอย่างนี้ตลอดตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วใครก็จะเห็นนะว่าเราจะแกล้งกันเป็นอยู่วินเนอร์ใช่ไหมผมจะมีขวดน้ำอันนึงที่แบบเขียนไว้
ผมอุตส่าห์ดีใจนะพี่ซันออกไป
นี่คือความในใจใช่ไหม เออได้เออได้
อยู่ในบ้านนี่เครียดมากพี่ซันไม่ออกไปสักที ไม่ออกสักที
โอ้ อ๋อไอ้ที่อยู่ในบ้านแล้วโอ้ยพี่ซัน
แกล้งกันนั้นแหละ
สู้ๆโอ้โห
เฮ้ยพี่ซันแอบแบ๊ว
ไม่ต้องมากรี๊ดระวังพวกคุณโดนบ้างแล้วกัน
ไม่มี เราเล่น
ครับ
พูดเป็นทางการแล้วก็
แซวเลย ครับ
วันนี้เรามี ของรางวัล
ใช่
สุดพิเศษ
ใครอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับช่วงแรกออกมากับไบร์ทออกมาเนี่ยเราจะไม่มี item อยู่ชิ้นหนึ่ง
Item what item?
Item อ๋อ item นะ item is สิ่งของ
อ๋อ
ติดตัวใครไว้ใช่
มา
จะ
ไบร์ทเคยได้ยินแต่ idol
อะไรนะ
idol
Adam
item
item
item มันภาษาไทยไปหน่อย ฝรั่งเขาพูด item ใช่ไหม
ฝรั่งมันพูด item
ความรู้ไม่ถึง
ใช่สิใครจะไปขยันเรียนนะไปเรียนห้องเดียวกันทุกวันอย่างนั้นแล้ว ทำไมอ่ะ มันต้องมีสกิจกระใจเรียนหน่อยสิ โอ้ เวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกันก็แค่นั้นแหละตรงนั้นแหละ ที่ใจดำไงเห็นไหม ก็วันนี้เอาเข้าเรื่องดีกว่าเริ่มยาว
ครับ
เราจะมีผ้าพันคอแล้วสำหรับผมซันนี่นะสีดำเด้ และไบสีน้ำเงินเด้นะ
Yeah.
เป็นธรรมดาของทุกๆคอนเสิร์ตเองครับพอถึงเวลากลางคอนเสิร์ตไม่รู้ทำไมต้องมีการจับรางวัล